ทำไมชีวิตเราไม่เปลี่ยน เคยสงสัยเรื่องนี้ไหมครับ ว่าเราลงมือทำเยอะมากเลย แต่ทำไมมันไม่ได้ผลลัพธ์ เพราะบางครั้งประตูแห่งความกลัวมันเปิดออกมา แล้วเราก็ต้อนรับมัน แล้วเราก็ยอมให้มันเนี่ยเป็นเจ้านายของเรา เมื่อความกลัวเข้ามาเยือนในชีวิตคุณ จงส่งความเชื่อและศรัทธาคืนกลับไป ทุกครั้งที่คุณกลัว เช่น กลัวทำไม่ได้ กลัวทำไม่สำเร็จ ส่งความเชื่อไปว่ามันเป็นไปได้ ทุกครั้งที่คุณจะเริ่มใหม่กับใครสักคน แล้วกลัวที่รักจะพังอีก จงบอกว่านั่นอาจจะเป็นรักสุดท้ายของเรา และอาจจะเป็นรักที่ดีที่สุดก็ได้ จงส่งความหวังและความศรัทธากลับไป แน่นอนครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนง่าย แต่ว่ายากมากๆ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่อยากเป็นทาสของความกลัวหรอกจริงไหมครับ ทุกครั้งเนี่ยเรามักจะขายวิญญาณให้กับความกลัวครับ กลัวเขาไม่รักเรา กลัวที่เขาจะไม่ดีกับเรา กลัวที่เขาจะไม่เลือกเรา หรือแม้แต่กลัวที่เราจะไม่สำเร็จ กลัวเราล้มเหลวเกินไป กลัวเราถูกตัดสินจากคนอื่น และไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เรากลัวไปหมดเลยครับ แต่นั่นมันทำให้เรามี comfort zone หรือขอบเขตความสบายครับ ที่เรารู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกดีอะไรครับ ไม่ต้องทำอะไรให้มากขึ้น ไม่ต้องปรับมาตรฐานตัวเอง ไม่ต้องขยับตัวมากขึ้น มันรู้สึกสบายมากกว่าใช่ไหมครับ เพราะว่าสมองเนี่ยไม่ชอบใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไม่ตกเป็นทาสความกลัว เรารู้แล้วว่าสมองไม่ชอบใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะเปลี่ยนเป้าหมายชีวิต หรือเปลี่ยนอะไรอย่าเปลี่ยนจากสิ่งใหญ่ๆ เปลี่ยนจากสิ่งเล็กก่อนครับ ยกตัวอย่าง ปกติคุณอยากจะอ่านหนังสือเล่มนึงเนี่ยมันใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ มันหนามากเลยหนังสือเล่มนี้ แต่คุณเปลี่ยนใหม่ครับ ฉันจะอ่านหนังสือเล่มนี้เพียงแค่3หน้าก่อนนอน หรือฉันจะอ่านหนังสือเพียงแค่3นาทีก่อนนอน ฉันจะวิ่งแค่3นาทีเท่านั้น แล้วฉันก็จะไปพักเลย ฉันจะไม่ทำร้ายจิตใจของฉันจนเกินไป เวลาที่คุณเปลี่ยนอะไรแบบใหญ่ๆนะครับ สมองเนี่ยมันไม่อยากใช้พลังงาน มันก็จะส่งความกลัวไปแทนครับ สมองเรามีหน้าที่บิดเบือนเสมอครับ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องไปได้สิ่งที่เราต้องการ มันไม่ใช่ว่าไม่รักเรานะครับ แต่มัน save และเก็บเราไว้ให้ปลอดภัย นั่นคือหน้าที่ของสมองเราครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณรู้แล้ว เริ่มจากเล็กๆ แต่เริ่มดำดิ่งลึกลงไป และคุณจะรู้ว่าเราเท่านั้นเป็นเจ้านายของทุกสิ่งทุกอย่าง เราเท่านั้นเป็นเจ้านายของโชคชะตา เราไม่เป็นทาสความกลัวอีกต่อไป ทุกครั้งที่ความกลัวเข้ามา คุณจะส่งความหวังความศรัทธาและความเชื่อคืนกลับไป และคุณจะเริ่มลงมือทำทีละนิดทีละนิดครับ ไม่ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกต่อต้าน ทำให้ตัวเองสบายใจเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มนะครับสะสมเป็นกฎของความสำเร็จ และเมื่อมันเยอะมากเท่าไหร่ครับ มันก็จะกลายเป็นนิสัยของคุณครับ และแน่นอนครับ นั่นคือวิธีการเปลี่ยนนิสัยที่ดีที่สุดครับ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ